ปัจจุบันมนุษย์เราต้องดูแลตัวเองเป็นประจำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BioAstin ที่มีส่วนประกอบของแอสตาแซนติน วิตามิน A วิตามิน E และลูทีน คำเตือน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น
จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก สู่ BioAstin ผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสตาแซนทิน ที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภัย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่าย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอยู่กับฝันคารุสุดาวันมานะคะกับความรู้ของเราวันนี้ค่ะกับผลิตภัณฑ์ BioAstin นั่นเองนะคะวันนี้ค่ะยังคงอยู่กับอาจารย์ภูริศนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
อาจารย์คะวันนี้เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาแบบว่าชีวิตประจำวันคนเดี๋ยวนี้เลยว่าเดี๋ยวนี้เรากินข้าวปกติหรือว่าอาหารหลักๆเนี่ยมันไม่พอแล้วใช่ไหมอาจารย์
คืออาหารทุกวันนี้เราไม่ได้ทำกินเอง
โอ
นะเป็นอาหาร้สำเร็จรูปเกือบทั้งหมด
ค่ะ
คนไทยเราเริ่มป่วยตั้งแต่เริ่มมีน้ำอัดลมเข้ามา
เออจริงนะ
เริ่มมีผงชูรสเข้ามานะเริ่มมีข้าวขัดขาวเริ่มมีน้ำตาลทรายขาว
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่คือสารพิษทั้งหมดเลยนะตราบใดที่เรายังมีสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ซึ่งก็ห้ามไม่ได้
ค่ะ คือที่เห็นสวยๆขาวๆใสๆกินเข้าไปเนี่ยสารพิษทั้งนั้นเลย
นะห้ามทุกคนไม่ได้ ครับ ครับมันไปทำให้ตับกับตับอ่อนซึ่งเขาทำหน้าที่หลักในการย่อยอาหารให้เป็นนาโน
อืม
หรือให้อาหารกลายเป็นโมเลกุลเดี่ยว
ค่ะ
พอ2ตัวนี้ถูกทำลายปุ๊บอาหารที่เข้าสู่ร่างกายเป็นโมเลกุลคู่
อ
ก็ส่งผลืให้ไตทำงานหนักในการฟอกเหล่านี้ทิ้ง
ม อืม
ร่างกายก็ไม่ได้กินอาหารเพราะอาหารเป็นโมเลกุลคู่เขากินไม่ได้
อ้อ
นะก็เลยส่งผลให้
คือ ค่ะ
ร่างกายโทรมอย่างรวดเร็ว
ที่กินไปเนี่ยเหมือนไม่ได้กิน
ครับไปทำร้ายด้วย
โอ้โฮ
นะครับก็เลยทำให้เราต้องกินอาหารเสริม
ค่ะ
เราสังเกตว่าคนที่เข้าใจเรื่องอาหารเสริมคนที่อ่านหนังสือชีวจิต
อืม อืม
คนที่กินผักกินผลไม้หันมาดูแลสุขภาพโดยหลักของชีวจิต
ค่ะ
ไม่ค่อยป่วย
เออจริง
ไม่ค่อยแก่
ค่ะ
แต่คนที่เชื่อทางวิทยาศาสตร์
อืม
แผนปัจจุบันมากเกินไป
อืม
ทั้งทรุดทั้งโทรมทั้งแย่เห็นไหม
เออนะเราก็ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะว่ามันก็เห็นกันอยู่มันก็คือเรื่องจริงนะคะแล้วทีนี้เนี่ยอาหารเสริมยังไงถึงจะเสริมแล้วดีอาจารย์กินยังไง
นะ ครับ ก็อยู่ที่เราเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรอีก
อืม
ใช่ไหม ถ้าเรามีปัญหาทางสมองเอ็นเส้นสมองสายตาผิว
ค่ะ อืม
ก็ต้องตัวนี้
แล้วอาหารเสริมที่ดีเขาบอกว่าต้องเป็นโมเลกุลเล็กจริงไหมอาจารย์
ครับ ถูกต้องฮะเพราะตับกับตับอ่อนไม่สามารถย่อยอาหารที่เรากินทุกวันนี้ให้เป็นโมเลกุลเล็กได้
อ๋อค่ะ
เขาบกพร่องหน้าที่แล้ว
อืม
นะและเป็นทุกคน
อืม
ใครที่ว่าที่ผมว่าใครที่ยังกินน้ำตาลทรายขาวกินผงชูรสกินน้ำอัดลม
ค่ะ
ตับกับตับอ่อนบกพร่องแน่นอน
อืม
แล้วคนยุคนี้กินอาหารกลางคืนตามหลักของร่างกายแล้ว6
ใช่
โมงเย็นเราต้องไม่กินอะไร
คือนาฬิกาชีวิตอะนะอืม
2 ทุ่มเราควรจะนอนแล้ว
ค่ะ
แต่มีใครทำได้กี่คน
ไม่ได้เออ
มะเร็งเลยเลือกเป็นเฉพาะคนที่ผิวแห้งท้องผูกกินอาหารกลางคืน
นั่นไง
กินเหล้าจัดกินเค็มจัด
โอ้โฮ
ถ้ามีสิ่งแวดล้อมเหล่านี้มีสิทธิ์เป็นมะเร็งอย่างรวดเร็ว
แต่ก็จริงๆนะอาจารย์คนสมัยนี้เป็นโรคนี้กันเยอะขึ้น
ครับ
คือเมื่อก่อนเขาบอกว่าต้องเป็นพันธุกรรมถ้ามียายมีย่าเป็นหรืออะไรคนในครอบครัวเป็นอาจจะส่งผลถึงเรา
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ไม่ต้องฮะเบาหวานเป็นในเด็ก
อ๋อเนี่ยน่ากลัว
มะเร็งก็เป็นในเด็ก
ค่ะ
แต่มะเร็งเป็นในเด็กแค่เราให้ลูกหลานเรากินน้ำอัดลมเช้าขวดเที่ยงไอ้ขวดเช้าขวดเย็นขวดนี่นะ
อืม อืม ค่ะ
กินวันละ2 ขวดเด็กคนนั้นอย่าล้มอย่าเกิดอุบัติเหตุที่ให้มีกระดูกร้าวนะ
อืม
ร้าวเมื่อไหร่เป็นมะเร็งไขกระดูกทันที
อ๋อมันก็มีอืม
มันเด็กเดี๋ยวนี้6 ขวบก็เป็นมะเร็งตายแล้ว
ค่ะใช่ๆ
นี่ล่าสุดลูกของเพื่อนเนี่ยนะอายุ18
อืม
ปีกำลังเรียน
อืม 18
จะเข้ามหาลัยอยู่แล้วนะฮะ
อ้อ
เป็นมะเร็งไขกระดูกเสียชีวิตหน้าตาหล่อด้วยหน้าตาดีด้วย
อืม เนี่ยมันน่าเสียดายตรงนี้นะคะคือเรื่องของอาหารการกินก็สำคัญนะอาจารย์
นะฮะ คือเราต้องบอกลูกหลานนะ
อืม
ต้องบอก นะถ้าไม่บอกเนี่ยว่าอะไรคือให้โทษบ้างเนี่ย
อืม
เราก็ต้องเตรียมเงินรักษาเพราะอาหารเสริมเลยเข้ามามีบทบาทเยอะมาก
นะ ค่ะ
สังเกตคนที่ได้ทานอาหารเสริมเนี่ย
อืม
นะอย่างประเทศที่รณรงค์เรื่องอาหารเสริมเนี่ยคือญี่ปุ่น
ค่ะ อา
อายุยืนไหม
โอ้โฮอายุยืนมากผิวดีเนาะเออ
ผิวดีมาก นะ ทั้งบางคนบอกเพราะเมืองหนาว
ค่ะ
เมืองหนาวผิวเลยดีไม่จริงฮะคนอังกฤษทำไมผิวไม่ดี
อืมๆเออจริงอันนั้นหนาวมากด้วย
และทำ ไมสวีเดนผิวดี
ค่ะ
สวีเดนอีกประเทศหนึ่งที่สนับสนุนอาหารเสริม
อืม
รองมาก็อเมริกา 3ประเทศนี้เดี๋ยวนี้คนอายุยืนมาละ
ค่ะ โอ้โฮอย่างงี้น่ากลัวนะถ้าไม่อยากเป็นโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ครับ
BioAstin ช่วยได้
ครับ
ป่วยเป็นโรคไตด้วยมั้งมีอาการบวม หาฉันยายังไม่ถูกเราก็เลย เอามาลองฉันตัวนี้อยู่ ที่แรกก็จะมีตัว ตัวล้างสารพิษก่อนฉันไปก่อนแล้วก็เสร็จนี้ก็มาฉันสลายแดงตัวก่อนตัวที่คู่กันเขามีการล้างสารพิษไว้เรารู้สึกดีนะ ตาก็ไม่ลายไม่เวียนหัว ดีขึ้นเห็นเลยล่ะเห็นชัดเลย ว่าดีขึ้นเริ่มปวดเมื่อยว่ะนะฉันแล้วก็ปวดหนักเข้าไปอีกแต่ว่าเราก็รู้อาการ ของยาทำงานอย่าไปตกใจว่ามันจะปวดทีแรกปวดเลย มีปัญหาตรงไหนจะปวดตรงนั้นหนักแต่ต่อมานี่ก็เริ่ม มันก็เริ่มเห็นแต่ปุกแรก เส้นเลือดตรงไหนข้อตรงไหนมีปัญหาก็จะปวดไปมันก็จะขับไปก็ ค่อยเบาไปเบาไป ที่เห็นชัดเจนนี่หายเลยก็ ปวดเมื่อย เคยฉันยามาเยอะ จน ว่าจะ ไม่ฉันแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าเจอนี่ก็ดีอะทำให้ไม่ผิดหวังแค่บางอันก็แค่ทุเลา แต่อันนี้มัน มีโอกาส เข้าสู่ปกติได้นะหายแน่ดูแล้วเปิดมาเจอก็ฟัง ดู ก็ ซื้อเลยก็ติดต่อเลยล่ะไม่มีโทรไปให้สั่งส่งมา แต่สำหรับอาตมานั้นตั้งใจว่า จะฉันไปตลอดไปเรื่อยๆทุกวันนี้ฉันแต่ตัวนี้แหละ ก็ดีขึ้นเก่ง
อาหารเสริม
อืม
หลายยี่ห้อตอนนี้ก็ผสม
ค่ะ
astaxanthin ลงไป
อืม
นะตอนนี้ดังมากนะในฮาวายเนี่ยผู้หญิงฮาวายทำไมผิวสวย
เออจริง
สังเกตดำแต่สวยนะผิวเขาเนียนมาก
ทั้งๆที่เขามีทะเลอะไรนะ อาเนียนนะ เออ
เพราะในฮาวายเนี่ยเขากินเหมือนกินขนมอ่ะเป็นกิจวัตรประจำวันเลยคือสาวๆในฮาวายเนี่ยเขาจะกิน1เม็ด
อืม อืม อา
นะพอเช้า1เม็ดเพราะผิวคนฮาวายเลย
ค่ะ
สวยมากเลยนะ
เนียนนะ
ทั้งที่คนอเมริกากับฮาวายก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ทำไมคนฮาวายผิวสวยกว่าคนอเมริกา
อืม เออนะคะดูได้ตรงนี้เลย
นะฮะ คือผู้หญิงทุกคนนะ
อืม
ต้องทานเพราะว่าทำให้ผู้หญิงคนนั้นสวยผิวดี
ค่ะ อืม ค่ะ
smart เดินแล้วมันดูดีอ่ะมันเคลื่อนไหวคุณนึกภาพของคนที่
บุคลิกนะอืม
แข็งแรงหรือนึกภาพของคนที่เป็นนักกีฬา
ค่ะ
ทำไมเขาดูบุคลิกดีทำไมเขาดูสวยไปหมดดูดีไปหมดนะ
เออ
ต้องทานตัวนี้
ตัวนี้ช่วยได้นะคะทีนี้มีหนึ่งเคสที่เคยเกิดขึ้นน้ำลายแบบมุมปากนี่คือหมายความว่ายังไงอาจารย์คะ
คุณเห็นเด็กเล็กๆไหมทำไมมีน้ำลายเยอะ
เออย้อยไม่รู้ตัว
เด็กถ้ามีน้ำลายเยอะแสดงว่าสมองเขาต้องการอาหารสมองเขายังกลวงอยู่ยังไม่เต็ม
ค่ะ
น้ำลายเลยออกมาเยอะ
อืม
แล้วคนเสียสติน้ำลายเยอะไหม
เยอะ
ก็เยอะอีกใช่ไหม
นี่รีบกลืนเลยนะ
นี่กำลังบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่พูดและมีน้ำลายข้างปากหรือมีน้ำลายในปากมากเกินไปเวลาร้องเพลงต้องคอยหลบกลืนน้ำลายอย่างเงี้ย
อืม อืม
คนนั้นเลือดขึ้นเลี้ยงสมองไม่พอแล้วสมองเขาฝ่อแล้ว
นี่คือแค่ดูตรงน้ำลายในปากเราก็สามารถสังเกตโอ้อาจารย์
สมองฝ่อแล้ว น้ำลายคือตัวเร่งเพื่อจะขอกินอาหารฉันแย่แล้ว
อา
เพราะเด็กคนไหนที่น้ำลายหมด
ค่ะ
เด็กคนนั้นสมองเต็มแล้ว
อื
เพราะคนที่ป่วยทางสมองหรือสมองไม่เต็มจะเป็นเด็กหรือจะเป็นคนสูงอายุหรือใครแล้วแต่ถ้ามีน้ำลายในปากเยอะคนนั้นสมองฝ่อต้องทานครับ
ม ค่ะ อืม อืมงั้นแสดงว่าเสี่ยงต่อโรคสมองในอนาคตที่ร้ายแรงกว่านี้แน่นอนใช่ไหมอาจารย์คะ
ครับ
BioAstin ช่วยได้วันละกี่เม็ดสำหรับคนที่แบบเสี่ยงแบบนี้
คนที่เป็นแล้วเนี่ยวันละ2 เม็ด
ถ้าเป็นแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
2 เม็ดคือน้ำหนักประมาณสัก55 กิโลลงมานะแต่ถ้ามากกว่านี้ก็เพิ่มขึ้นอีก
อืม เพิ่มขึ้นได้นะคะแต่อาจารย์ก็จะย้ำอยู่ว่าทานแล้วอย่านอน
ครับ ถ้าคนป่วยที่ต้องนอนก็ช่วยไม่ได้ก็ต้องนอนนะแต่การออกฤทธิ์ดีที่สุดของเขาเนี่ยเขาจะซีลท่อเลือดต่อเมื่อท่อเลือดมีการขยับมีการเคลื่อนตัวเนี่ยเพราะการทานที่ได้ผลดีสุดคือทานแล้วเคลื่อนไหวจะทานกลางวันกลางคืนแล้วแต่ถ้าทานแล้วคุณเคลื่อนไหวคุณเดินคุณเต้นคุณร้องรำทำเพลงคุณอะไรแต่ที่มีการเคลื่อนไหวจะดีที่สุด
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ก็จะทำให้เส้นแบบว่ายืดหยุ่นได้ดีแต่บางคนยืดหยุ่นไม่ได้อาจารย์บางทีมันเหมือนรู้สึกแบบเอ๊ะมันตึงๆตรงนี้นิ้วแบบปวดตุบๆอันนี้เกี่ยวไหมอาจารย์คะ
ครับ นะ ทานไปแล้วเราก็นวดไปด้วยนะคนที่นิ้วล็อกแล้วเนี่ยนะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
คนที่นิ้วล็อกแล้วเนี่ยทานไปแล้วนวดไปด้วยเดี๋ยวมันจะคลายออกหมดเลยไม่ต้องไปผ่า
เพราะว่าถ้าผ่าเนี่ยไม่ได้ถาวรใช่ไหมอาจารย์
คือที่ผ่านี่เขาผ่าเพื่อเอาพังผืดออก
อ๋อแค่แบบเอาออกเฉยๆแล้ว
พอพังผืดออก จากที่มันครอบเอ็นอยู่นะฮะพังผืดที่ครอบเอ็นอยู่มันก็เคลื่อนไหวได้เหมือนเดิม
อ่า ค่ะ อืม
ในพังผืดตัวนี้เกิดขึ้นเพราะเราไปฝืนสมองสั่งให้ได้แค่นี้แต่เราไปฝืน
อ่า ฝืนให้ตรงอ่า
มันอย่างเงี้ย เพราะว่า พอสมองสั่งไม่ได้เนี่ยมันก็งอสมมติมันงอเห็นไหมคนป่วยจะงอ
ค่ะ อ่า ค่ะ
มือจะยืดสุดไม่ได้ พอเราไปฝืนมันเนี่ย
อืม
ไปให้หมอนวดฝืนมาต่อไปมันจะสร้างพังผืดขึ้นมา
อ้อ
และต่อไปล็อกหนักกว่าเดิมอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮะ
คนที่สมองฝ่อถามมาไปนวดเนี่ยถ้านวดบ่อยเดี๋ยวพังผืดก่ออีก
โอ้เนี่ย
ถ้าไม่นวดก็ไม่ได้ถ้านวดบ่อยพังผืดก่อหมดเลยครับ
อ่างั้นทางที่ดีแก้ที่ไหน
แก้ที่เหตุคือทำไงเลือดขึ้นเลี้ยงสมองเยอะขึ้น
อืม
นะพอเลือดขึ้นเลี้ยงสมองมันสั่งให้เอ็นยืดของมันเองหมด
ค่ะ
ส้นที่เคยกดไม่ได้กดลงหมด
อ่า
น้ำลายในปากก็จะค่อยๆฝ่อลงไปเอง
เออนะคะกับ BioAstin ของเรานั่นเองและวันนี้กับราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะเพื่อคุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะคะอย่างที่อาจารย์พูดไปเนี่ยนะคุณผู้ชมสงสัยอะไรสามารถสอบถาม call center ของเราได้ก็เป็นทีมงานที่มีความรู้ทางด้านนี้โดยเฉพาะด้วยนะคะกับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
คือว่า แขนฝาขาฝามันอ่อนแรง และกินยามาหลายตัวมันก็ไปได้ช้า เมื่อสมัยที่ยังไม่ได้กินยาตัวนี้นะ เดินก็ช้าช้ามาก เดินไปถึงก็เอียงไปข้าง ไม่ค่อยมีแรงขาฝาไม่ค่อยมีแรงแขนไม่ค่อยมีแรง แล้วก็เวลาพูดมากๆก็ ลิ้นจะคนลิ้นจะแข็งไม่ชัด แล้วบางครั้งเวลา เช้าเย็นยุงต้องสวดมนต์ใช่ไหมพอสวดมนต์มากมากขึ้น รู้สึกว่าทั้งฝ่ามือเนี่ยปากทั้งฝ่ามือมันจะมีน้ำลายออก รู้จักจากโทรทัศน์ที่เขาแนะนำว่าเกี่ยวกับสมอง แต่ว่าได้ทานไปสองกระปุกสองปุกแล้วนะ ก็รู้สึกว่า ขวาไปซ้ายก็ไปได้ปกติมันจะไวพร้อมๆกันคือมันสั่งได้ไวขึ้น ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะว่างั้นเลยคือหนึ่งมือที่มันกำไม่ได้ เมื่อก่อนเนี่ยกำได้แค่นี้นะหรือมันกำได้เต็มที่แล้ว สมัยก่อนที่ลุงทำงานที่ยังไม่ได้กีฬาเนี่ย ช่วยลูกล้างชามก็ไม่ได้มือไม่ทำงานมันแข็งอยู่อย่างนี้ นี่ล้างได้ทำได้ดีขึ้นเยอะหูตาก็มองชัดขึ้น สามารถพูดกับลูกค้าได้อะไรได้ปกติ มั่นใจขึ้นเยอะ มั่นใจขึ้นเขาอยากให้ทุกคนที่เป็นโรคแบบลุงเนี่ยนะ ที่เป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเกี่ยวกับสมองเนี่ย ให้หันมาทานสลายแดงเนี่ยมันจะตรงจุดมากขึ้นและมั่นใจมากขึ้นเป็นอาหารเสริมที่ดีที่ดีมากสลายแดงไบโอไอตีนต้องเป็นฝาแดงเท่านั้นถึงจะเป็นของแท้
อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะนึกถึงเคสที่แบบเป็นเส้นเลือดในสมองตีบที่เขาเดินเหินเคลื่อนไหวร่างกายไม่สะดวกแล้วก็ไปนิยมนวดกันซะส่วนใหญ่อันนี้ถูกต้องไหมอาจารย์
ต้องนวดบ้างแต่ว่านวดมากไม่ได้นะครับ
อืม ไม่ได้นะอืม
เพราะว่าเราสังเกตเวลาเราไปนวดเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้สึกขี้เกียจทันทีหลังจากนวด
เออใช่อยากนอนอยากนอน
จริงไหม เห็นไหม
ค่ะ
นั่นคืออาการของการล้าของสมองนะ
อ้าว อย่างนี้เนี่ย
คือสมองต้องสั่งการจากข้างบนลงมาที่ปลายมือปลายเท้า
อ่ะ
แต่ถ้าไปนวดเราสั่งจากปลายเท้าขึ้นสมองสมองก็หยุดสิ
เออสั่ง
อวัยวะไหนที่ไม่ค่อยได้ใช้มันก็ฝ่อลงเพราะคนที่ไปนวดเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยเนี่ย
อืม อ่า
โอกาสที่เป็นอัลไซเมอร์ก็สูงมาก
อ้าวไม่ใช่ว่าบางคนเชื่อผิดคิดว่านวดแล้วทำโอ้ยเลือดลมโฟลไหลเวียนดี
ใช่ก็ไหลเวียนดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันทำให้สมองขี้เกียจ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้การกระตุ้นของสมองน้อยลงเพราะคนที่
ค่ะ
เป็นคุณหญิงคุณนายพวกสบายบั้นปลาย
อืม ค่ะ
อัลไซเมอร์หมด
โอ้โหเพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเรียกว่าโลกคนรวยใช่ไหมเพราะว่าใช้ชีวิตแบบผิดๆนั่นเองนะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีตัวช่วยตัวนี้แล้ว BioAstin ใครไม่อยากสมองฝ่อนะอาจารย์ไม่อยากให้แบบลูกหลานโทรตามหาตัวนะหรือตอนนี้เนี่ยเริ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคอัลไซเมอร์แล้วนะคะก็กินได้เลยวันละ1เม็ด
นะฮะ ครับ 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 วันละ1 เม็ด
อืม
ใครที่วิ่งลงบันไดไม่ได้ต่อไปก็วิ่งได้ใครที่วิ่งข้ามถนนแล้วเสียวนะกลัวรถชนเคยเจอไหม
เออ ค่ะ เคย
พอวิ่งข้ามถนนอุ้ยทำไมช้าจังทำไมวิ่ง
อุ๊ยอย่างเงี้ยนะเออ
ชัดเจน
สบายนะคะวันละ1เม็ดเท่านั้นนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพนะใครที่ไม่อยากเตรียมตัวเป็นโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็อย่างที่อาจารย์บอกเลยนะคะวันละ1เม็ดเอามาถึงการมองเห็นของคนเราบ้างอาจารย์
ชัดเจนครับ ครับ
พร่ามัวเนี่ยมันตามอายุจริงไหม
ครับคือการซูมของสายตาถ้าซูมเข้าซูมออกได้ไม่ดีหรือ
ซูมเข้าซูมออกนะ
มองไกลมองใกล้แล้วตาพร่ามัวพอมองไกลเห็นชัดพอมองใกล้เห็นไม่ชัดต้องใส่แว่น2อันอย่างเงี้ย
เออปุ๊บ อ่ะ อืม
ถ้า สายตาเป็นลักษณะนี้จะได้ผลชัดเจนที่สุด
อ่า
แต่ถ้าสายตาเป็นต้อเนื้อต้อกระจกนั่นคือเกิดจากน้ำเลือดที่อยู่ข้างในนะ
ค่ะ อืม
อาจจะต้องกินสารอาหารตัวอื่นเสริมบ้างแต่ตัวนี้ก็ถ้าเรื่องสายตาเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
สายตาแล้วนะบางทีเลยมันพลาๆไปอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็เลยมาเจอเพื่อนกันเพื่อนเขากินอยู่ไอ้สาหร่ายแดงเนี่ยนะ เขาบอกเฮ้ยลองกินสาหร่ายแดงดิก็เลยกิน กินแล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีเอาก็สายตามันก็แต่ก่อนอ่านหนังสือพิมพ์นี่ตัวเล็กๆมองไม่เห็น เดี๋ยวนี้เห็นหมดเป็นเบาหวานแต่ก็ไปเช็คก็ปกติตอนนี้ความดันก็ปกติ ไม่มีเป็นอะไร ทานก่อนอาหารเช้า2 เม็ด นะแล้วก็เย็นก่อนอาหาร2 เม็ด ทานประมาณสัก10 นาทีก็กินข้าวหรือบางทีก็ครึ่งชั่วโมงได้ผลดี ดีกว่ากินอื่นก็แนะนำเขาทุกคนเนี่ยบอกว่าให้เรื่องไปซื้อไอ้นั่นมากินสาหร่ายแดงพอเขาปึ๊กเลยยังบอกเขาว่างั้นนะสาหร่ายแดงเนี่ยคุณภาพดีนะถ้าใครเป็นโรคเบาหวาน ความดันนะตาฟ้าตาฝ้าตาฟางอะไรเนี่ย ลุงว่ากินแล้วได้ผล
แล้วคุณยายที่เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้าน
เออ นั่นน่ะสิ
ไล่หลานไม่ทันหลานวิ่งหลุดไปหลังบ้านหนีไปตามทุ่งนาเนี่ยนะเราไล่ไม่ทัน
เออค่ะ อืม
ให้คุณยายได้กินสาหร่ายแดงสัก2 กระปุก
ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะคนเป็นโรคเกาต์อ่ะอาจารย์ได้ไหม
ครับ คือโรคเกาต์หรือโรครูมาตอยด์มันจะเกิดต่อเมื่อมันจะไอ้ท่อเลือดตรงที่รอยต่อเนี่ยตรงข้อพับทุกจุดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะ สึกหรอกว่าตรงอื่นเหมือนท่อน้ำที่รถวิ่งทับวิ่งทับเนี่ยเพราะมันเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยเพราะถ้ามันมีการแตกการร้าวเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
มีการซึมออกมาปุ๊บเนี่ยนะตรงนั้นนะที่ก่อให้เกิดการอักเสบ
อืม
มาแล้วก็มีพังผืดก่อตัวเป็นเกาต์เป็นรูมาตอยด์นิ้วโปนๆอะไรเนี่ย
ค่ะ
พวกนี้ก็ต้องซ่อมท่อเลือดท่อเลือดเขาแข็งเปราะหรอกถึงได้เป็นเช่นนั้นนะทำไมโรคพวกนี้ไม่เป็นกับเด็กล่ะทำไมเป็นกับผู้ใหญ่อะ
อืม อืม ค่ะ อ่า
ผู้ใหญ่ท่อเลือดเริ่มมีปัญหามันคนที่เป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์นะปวดตามข้อเข่าบวมอะไรต่างๆต้องทานหมดครับ
อืม อืม
แต่ก็ทานเสริมกับยาของเขาที่เกี่ยวกับโรคด้วยนะ
อ่า
ทานตัวนี้ด้วยก็จะได้ผลชัดเจนนะ
ก็คือยาแผนปัจจุบันก็ยังทานอยู่ปกติแต่ถ้าเกิดว่าได้
ครับ
BioAstin ไปเสริมเนี่ยก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น
ครับ
สำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วพอทานเข้าไปเนี่ยเราจะมีแบบอาการปวดอยู่ไหมอาจารย์เห็นเขาบอกเกาต์เนี่ยจะปวดมากเลยข้อ
มีการปวดนะ
อืม
คนที่ทานไปถ้าโรคเกาต์เนี่ย ก็จะมีการปวดเล็กน้อยช่วงที่มันกำลังสานท่อเลือดเพื่อจะดึงน้ำเหลืองของเสียเนี่ยกลับเข้าสู่กระแสเลือดไปฟอกเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะช่วงรอยต่อตรงนั้นอ่ะมันจะมีบ้างมีการปวดเมื่อยนิดหน่อย
อืมค่ะแล้วเราเนี่ยคือทานไปเนี่ยเราจะต้องดูต่อเนื่องแค่ไหนอาจารย์
ครับ ถ้าเป็นโรคเกาต์ถ้าเป็นโรคเกาต์นี่ไม่นานนะทานเท่าที่เราเก็บข้อมูลอยู่ประมาณ2 เดือนก็เป็นปกติแต่ถ้าเป็นรูมาตอยด์เนี่ยเนื่องจากหินปูนเกาะเยอะเนี่ยอย่างนี้อาจจะต้องทานคู่กับพวกน้ำมะนาวด้วย
อืม
นะทานตัวนี้แล้วก็กลางคืนก็ทานน้ำมะนาวผสมโซดาลงไป
อืมค่ะ อือฮึ
นะต้องมะนาวผสมโซดานะ
ค่ะ
ทานไปเดี๋ยวมันจะค่อยๆทำให้ข้อที่โปนๆเนี่ยค่อยๆลอกออกมาเอง
ก็จะช่วยให้อาการแบบดีขึ้นทุเลาขึ้นได้นะคะนี่ก็คือเป็นโรคต่างๆที่คุณสามารถทาน
ครับ ครับ
BioAstin ของเราเนี่ยเพื่อบำรุงแล้วก็เสริมร่างกายของคุณเข้าไปได้นี่ก็คือ
ครับ
BioAstin นะคะอย่างที่บอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนี่เป็นฉลากใหม่ของเราเปิดตัวใหม่นะคะมั่นใจได้เลยนะคุณผู้ชมจากอย.สห ของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ของไทยเราเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็เรื่องของการเห็นผลเนี่ยนะคะอาจารย์ภูริศการันตีอยู่ตรงนี้นะ
อายุ 59 ปีค่ะสุขภาพของตัวเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะแต่อาการที่เป็นมากๆก็เห็นจะเป็นเข่า อาการนิ้วล็อก เวลาเดินโดยปกติเป็นคนใจร้อนนะเดินเร็ว แต่ปัจจุบันนี้ดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนไม่ไหวเลยเดินเวลาจะก้าวขึ้นบันไดเนี่ยต้องจับเข่า ซึ่งแล้วก็เหนื่อยง่ายนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนชอบดูทีวีแล้วเปิดเน็ตนะคะท่านก็มาเล่าถึงอาการว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาพูดเนี่ยมันตรงกับ ตัวเราก็คือเข่า กับอาการนิ้วล็อกก็เลย จะเชื่อดีไม่ดีก็ยังไม่เชื่อทีเดียวนะคะเพราะปกติจะมีคนไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอกพอฟังไป การที่เราจะเสียเงินสักนิดหน่อย เป็นการทดลองแต่ถ้าได้ผลคุ้มก็น่าจะลองดูนะก็เลยสั่งซื้อรู้สึกครั้งแรกจะสั่งซื้อแค่3ขวดก็ลองซื้อมาก็ยอมรับว่าขวดที่2นี่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะคะมันมีความรู้สึกมือเรายังเจ็บและเจ็บมากขึ้นด้วยไอ้นิ้วล็อกเนี่ย พอกระปุกที่3อาการนิ้วล็อกนี่ยังไม่หายยังเจ็บเหมือนเดิมก็ยังบ่นนะอาจารย์หลอกเราหรือเปล่าเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมากินเกือบเกือบจะหมดกระปุกที่3รู้ละ เข่าเราดีขึ้นอะ เราก้าวเดินปกติต้องจับเข่านะโอ้โหเหมือนคนแก่เราแก่ขนาดนี้แล้วเหรอ อาการเข่าหาย เราไม่เจ็บไม่เสียวไอ้ตรงเข่าเวลาก้าวอะฮะเท่าที่รู้ว่าได้ผลเกือบเกือบ 90% ในความรู้สึกของตัวเรานะ เข้าไปเดือนที่3เนี่ยโอเคเลย เราเดินได้เร็วขึ้นไม่เหนื่อยและข้อสำคัญที่สุดผิวพรรณ การหลับเนี่ยเป็นคนหลับยากมากเดี๋ยวนี้หลับแบบดีฟเลยนะพอตื่นมาเรารู้สึกเรากระปี้กระเป๋า แล้วก็ระบบขับถ่ายเราดีเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึก คุ้มนะกับที่เราลงทุนเราซื้อเข้ามากินน่ะ
อาจารย์ย้ำหน่อยว่าใครควรทานที่สุด
ทุกคนเลย
ค่ะ
มีลูกให้ลูกทานนะมีลูกมีหลานคุณเฒ่าคนแก่ในบ้านทานกันให้หมดเลยวันละเม็ดพอหรือ 2 วัน
อืม ค่ะ
1 เม็ดก็ได้
อืม
นะครับเพื่อปกป้องการเป็นโรคอย่างน้อยๆมันก็ปกป้องท่อเลือดเราได้ดีกว่าคนที่ไม่ทานเยอะมากเลยนะ
อืม
อย่างมะเร็งไม่เป็นแล้ว
ค่ะ
นะทานไปเพราะมันต้านดีที่สุดนะ
อา
คนที่เป็นโรคเกาต์โรครูมาตอยด์ต่อไปก็ไม่เป็นคนที่นิ้วกำลังจะลก
อืม
เริ่มลกบ้างก็จะคลายให้หมดแต่ถ้าลกหนาเกินไปบางทีก็ต้องผ่าเหมือนกันนะเอาเป็นว่าพอเริ่มออกอาการเนี่ย
ค่ะ อา อืม
เราทานป้องกันไว้ก่อน
อืม
นะครับ
ค่ะอย่างงี้เรื่องของความจำเนี่ยอาจารย์ขาค่ะ
นะฮะ ก็คือเลือดขึ้นเลี้ยงสมองไม่พอนั่นแหละสมองเลยฝ่อ
เออ ค่ะ
ก็เลยจำอะไรไม่ได้
อืม
ยิ่งถ้าเราใช้โทรศัพท์ชิดหูมากเนี่ยสมองพังหมดเลย
ใช่ไหม
เอาไม่เชื่อคุณก็เข้าไปดูใน YouTube
เออ
พิมพ์คำว่า Popcorn Mobile เนี่ยนะ
อา
เขาจะเห็นเลยว่ามือถือเนี่ย สามารถทำให้เม็ดข้าวโพดนี่แตกกลายเป็นข้าวตอกได้
โอ้โฮน่ากลัว
เพราะคนที่ใช้มือถือชิดหูเนี่ยนะเป็นประจำเนี่ยไม่ใช้ small talk เนี่ยนะสมองฝ่อหมด
ค่ะ อืม อืม
นั้นสมองฝ่อก็ต้องเกิดจากท่อเลือดแน่นอน
อา
นะคือคลื่นพวกนี้ไปทำลายระบบท่อเลือด
ค่ะ
ทำให้เลือดขึ้นเลี้ยงสมองไม่พอเราเลยต้องปกป้องด้วยสารแอสตาแซนทิน
เออเพราะว่าการใช้ชีวิตของคนเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะอยู่ใกล้เทคโนโลยีมากเราจะไปเลิกใช้เขาไม่ได้แต่เราป้องกันตัวเองได้
ครับ ป้องกัน
เน้นย้ำว่าการสังเกตผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ BioAstin นะคะเป็นฉลากใหม่ที่เปิดตัวออกมาก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะสังเกตดีๆคือ BioAstin ของเราเนี่ยฉลากใหม่เป็นแบบนี้เทปใหม่คือเป็นอาจารย์ภูริศนะคะ
ครับ
กับฝันเนี่ยนะคะแล้วถ้าคุณไม่อยากป่วยนะคะให้กินวันนี้เลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปเตรียมตัวป่วยในวันข้างหน้านะคะกับ BioAstin ของเราโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่ข้างล่างนี้แล้วค่ะโทรเบอร์ข้างล่างนี้สามารถสอบถามได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะมีข้อสงสัยต่างๆค่ะทีม call center ของเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเช่นเดียวกันนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วค่ะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ภูริศด้วยค่ะขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะกับความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะกับ BioAstin วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันมนุษย์เราต้องดูแลตัวเองเป็นประจำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร BioAstin ที่มีส่วนประกอบของแอสตาแซนติน วิตามิน A วิตามิน E และลูทีน คำเตือน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนบริโภค
สัมผัสกับความมหัศจรรย์แห่งสุขภาพกับ BioAstin ด้วยมาตรฐานการผลิตระดับสากล จากโรงงานในสหรัฐอเมริกา สุขภาพที่ดีต้องไขว่คว้าเรียกหา BioAstin ของแท้เจ้าแรกเจ้าเดียวจากอเมริกา สาหร่ายแดงของแท้จากอเมริกา BioAstin ฝาแดงเท่านั้น ย้ำ BioAstin ฝาแดงเท่านั้น
จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก สู่ BioAstin ผลิตภัณฑ์เสริมสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนประกอบสำคัญคือสารแอสตาแซนทิน ที่สกัดได้จากสาหร่ายแดงท้องทะเลลึก ด้วยโมเลกุลขนาดเล็ก สามารถซึมผ่านร่างกายได้อย่างรวดเร็ว ทั่วถึง ทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันโรคภัย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงหลอดเลือดให้ยืดหยุ่น ไม่เปราะแตกง่าย
อาหารเสริมบำรุงสุขภาพ BioAstin ผลิตจากสาหร่ายแดง นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา ของแท้ต้องบรรจุกล่องและมีสติกเกอร์ BioAstin ปิดฝากล่องเท่านั้น